สวัสดีค่ะ แม่พิมพ์ซิลิโคน แล้วก็แม่พิมพ์เรซินใบบัว ของทางร้านนะคะ วันนี้จะมารีวิวให้ดูว่า ลายชัดเท่านี้พอใช้ได้ไหม นะคะ คลิปนี้โอจะไม่เจาะลึกรายละเอียดนะคะ ก็คือจะมาทำให้ดูว่า ใช้งานยังไงเนาะ ลายประมาณนี้เนาะสิ่งที่สั่งซื้อจากทางร้านไปก็คือจะได้เรซินแล้วก็ ซิลิโคน2ชิ้นแบบนี้นะคะ เพื่อจะเอาไว้ตากด้วยนะคะ เป็นไว้ตากแล้วก็ประกบลายด้านหลังนะคะ อย่างนี้เนาะ ก่อนอื่นเราก็คือไปรีดนะคะรีดก่อน เอาดินนะคะ ไปรีดนะคะ เพื่อ ให้เสมอแล้วก็ได้ ขนาดความ หนาบาง นะคะ ตัวนี้คือโอรีดโดยการใช้ถุงแก้วนี่นะคะ ถุงแก้ว2แผ่นตามที่เคยสอนเคยบอกแนะนำไปแล้วนะคะ ถุงแก้ว2แผ่นแบบไม่ต้องผ่านะคะ ถุงแก้ว2แผ่นแบบนี้แล้วเราก็จะเอาทางปลายมันนี่ออกนะคะ ส่วนหัว นะคะ ปลายก็คือปากถุงเนี่ยออกข้างนอกอย่างนี้นะคะ ส่วนหัวก็เราก็จะเอามาติดสกอตเทปแนบติดแบบนี้ นะคะ โอ้ก็จะใช้เครื่องรีดระดับเบอร์3ใบบัว ใช้เครื่องรีดระดับเบอร์3นะคะ ส่วนกีบบัวโอใช้เครื่องรีดระดับเบอร์2ใช้ถุงแก้ว2ถุงแบบนี้แบบไม่ผ่าครึ่งนะคะ รีดเสร็จเราก็มาใช้พิมพ์ตัดนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการเนาะตามขนาดต้องการก็ไซส์เดียวเนี่ยเราก็สามารถ ทำได้หลายไซส์โดยการเปลี่ยนพิมพ์ตัดนั่นเองเนาะตัวนี้ก็ได้เล็กกลางใหญ่ได้หมดนะคะแต่ตัวรองเราก็จะได้ ขนาดเท่ากันนะคะ คือแผ่นรองตากนั่นเองพอเรารีดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ตัดนี่โอก็ตัด2ขนาดนะคะ แต่อันนี้คือขนาดกลางนะคะ เราก็มาตากดินของเรานะคะ ยิ่งอากาศชื้นแบบนี้นะคะ ก็พอเรารีดเสร็จนะคะรีดเสร็จแล้วก็เปิด ปากถุงแล้วก็ตัดแล้วก็ลอกออกใช่ไหม แล้วเราก็ไปผึ่งประมาณ2นาทีผึ่งตากลม2นาทีแล้วเราค่อยแกะออกจากถุงนะคะ นี่เดี๋ยวโอจะไปผึ่งตากนะตัวนี้คือผึ่งตากแล้วเราก็สามารถแกะได้ทำไมเราต้องผึ่งตากเพราะว่าให้หมาดเราถึงจะแกะออกได้ นะคะ ตัวนี้ไปผึ่งตากไว้นะคะ ส่วนนี้คือผึ่งตากแล้วนะคะ ตากหมาดแล้วเราก็จะจับได้อย่างนี้ไม่เละแกะออกจากถุงได้ อย่างนี้นะคะปึ๊บแล้วก็จะมาอัดลาย นี่ อัดลายแบบนี้นะคะปึ๊บถ้าเราเอาพิมพ์ตัดขนาดใหญ่เท่ากันกับแม่พิมพ์นะคะมันก็จะวางเสมอได้เลยแต่ถ้าเล็กเราก็ เอาด้านผิวนี้นะคะผิวมาก ไว้ตรงปลายแล้วก็ปาดไว้แค่นี้นะคะตรงหัวที่มันมีรอยหยัก โค้งอย่างนี้เนาะแล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้อ่ะใส่ลงไปปุ๊บ ใส่แล้วนะคะแล้วเราก็ อัดลาย นี่ หาด้านนะคะนี่แบบนี้นะคะโอจะ mark ไว้นะคะ mark ไว้แบบนี้ ส่วนตัวซิลิโคนส่วนเรซินนี่คือจะ mark ไว้แบบนี้เราต้องเอามาประกบกันด้านเดียวกันเดี๋ยว ส่วน ตัวซิลิโคนนี่โอ mark ไว้ ยังไม่ได้ mark ไว้ อ่ะโอจะ mark ไว้อย่างนี้นะคะให้มันตรงกันกับ ที่ mark นี่ ขีดไว้อยู่นะคะ นี่ให้มันตรงกันนะคะนี่ที่ ตัดแบบนี้ปุ๊บกดลงไปใช้มือด้านเดียวได้ ปุ๊บ แบบนี้ นี่ ลายชัดไหมคะนี่คือด้านหลัง เสร็จแล้วนะคะแล้วก็แกะออกเนาะคือโอทำแบบไม่ต้องเบล เราก็จะมาตากไว้ นะคะ ตากไว้แบบนี้ นะคะ พอมันแห้งมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่ทรง นะคะนี่คือแห้งแล้วนะคะก็อยู่ทรงนะคะ นี่คืออยู่ทรงนะคะนี่คืออยู่ทรง เนาะอยู่ทรง ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยค่ะรีวิวการใช้งานลักษณะนี้นะคะลายก็ได้ลายชัดๆแบบนี้เลยนี่ตัวนี้เกือบแห้งแล้ว นะคะ ตาก พักทิ้งไว้ ถ้าพัดลมก็ประมาณ2 ชั่วโมงแต่ถ้าตากทิ้งไว้แบบไม่ต้องใส่พัดลมนะคะแห้งด้วยอากาศก็จะอยู่ประมาณ4 ชั่วโมงแล้วก็ เอามาประกอบใส่ใบได้ นี่ค่ะเราก็ทำให้เยอะๆเราค่อยมาใส่ก้าน ของเขา แบบนี้เห็นไหมคะ โอเคเนาะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ